News เรียกได้ว่าเป็นนักธุรกิจแถวหน้าของเมืองไทยกันเลยล่ะค่ะสำหรับคุณพัสิตา ศักดิ์สิริธนคุณได้ควงคู่คุณคิวไตรรัตน์สองผู้บริหารจากบริษัท Stone Magic World ที่ล่าสุดเข้ารับรางวัลพระกินรีคนดีของสังคม เดี๋ยวเราฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ Channel แปด Thailand News
มารับรางวัลกินรีนะคะพระกินรีนะคะเป็นรางวัลพระราชทานของสมเด็จพระสังฆราชนะคะซึ่งเรามีความภาคภูมิใจนะคะเราก็รู้สึกว่านี่เป็นปณิธานของความดีที่เราเองก็สานต่อเจตนารมณ์ทั้งตัวแบรนด์เราหรือว่าบุคคลของเราที่มาร่วมงานกับเราทุกคนค่ะ
ค่ะ ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่เท่าไรแล้วคะกับรางวัลรู้สึกว่ามากมายเลยสำหรับแบรนด์นี้
โอ้ย
รับหลายรอบมาก
รับรางวัลประมาณห้าห้าหรือ
ห้าหก
ห้าประมาณห้าหกรางวัลค่ะ
ค่ะ
อืมและยังตื่นเต้นเหมือนครั้งแรกไหมคะ
ใช่ ตื่นเต้นตลอดค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าทุกงานมีความสำคัญที่แตกต่างกันเนาะ
ใช่
นะคะเรารู้สึกว่าทุกงานคือความสำคัญนะของการขับเคลื่อนแบรนด์ของเราค่ะ
ค่ะทีนี้อยากให้พูดถึงตัวแบรนด์สักนิดหนึ่งว่าแบรนด์เราตอนนี้ทำอะไรยังไงบ้างคะ
อ่าแบรนด์เราทำอะไรบ้างคะ
อ่าแบรนด์เราตอนนี้นะคะก็คือว่าสโลสโลแกนของ Stone Magic World นะคะจะเป็นระบบ เอส เอ็ม ดับเบิลยู นะคะเป็นระบบออนไลน์การตลาดแบบใหม่ระดับโลกนะคะและที่สำคัญก็คือว่าสโลแกนของเราเนี่ยต้องการเปลี่ยนแปลงความคิดภายในจิตใจของคนที่จะเข้ามาทำธุรกิจอะค่ะในด้านดีนะคะแล้วก็มีการส่งออกไปต่างประเทศทั่วโลกด้วยค่ะ
ค่ะแล้วเรามีหลักในการบริหารยังไงคะอาจารย์ว่าที่ทำให้แบรนด์เราแบบได้ประสบความสำเร็จแบบนี้
หลักในการบริหาร
โอเค ต้องต้องมีสี่ซื่อสัตย์นะคะ ซื่อสัตย์ต่อตนเอง ซื่อสัตย์ต่อผู้อื่น ซื่อสัตย์ต่อสังคม แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อ ประเทศหรือว่าเพื่อนร่วมโลกอะค่ะคือถ้าเรามีสี่ซื่อสัตย์เริ่มที่จากตัวเองก่อน
ใช่
ไม่ว่าเราจะทำอะไรเราก็จะประสบความสำเร็จ แล้วแบรนด์เราคือเน้นเลยถ้าคุณจะทำธุรกิจกับเรา คุณต้องเปลี่ยนวิธีคิดก่อนค่ะ ถ้าวิธีคิดอยู่ในวิธีคิดของคนสำเร็จทำอะไรก็สำเร็จค่ะ เหตุผลเนี้ยถึงทำให้ Stone Magic เติบโตไวภายในระยะเวลาเพียงปีเดียวเติบโตมากค่ะ แล้วตอนนี้ขยายไป สามสิบ กว่าประเทศทั่วโลก เรามีแบบทีมงานเรามีเครือข่ายที่ใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็ ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาค่ะ Stone Magic สร้างให้ผู้คนอดีตที่เคยติดลบสุดๆอย่างส้มอะค่ะ ติดลบแบบมาก ๆ เลยวันเนี้ยเราเลิกติดลบแล้วค่ะ เรามีแต่ติดบวกทะยานฟ้า คนที่เคยติดลบจะมีรถมีบ้านมีทุกอย่างมีความสุข ที่ทุกคนปรารถนาค่ะ Stone Magic ไม่ให้คุณแค่เงินอย่างเดียว เราให้ความมั่งคั่งทั้งหกด้านกับคุณตลอดกาลตลอดชีวิตของคุณเลยค่ะ
ค่ะแล้วสำหรับ
อืม
feedback ในต่างประเทศล่ะคะมากน้อยแค่ไหนถ้าเปรียบเทียบกับประเทศไทย
เรียกว่าดีมากๆนะคะเพราะว่าเราเองนะคะวันนี้นะคะอยากจะบอกอย่างหนึ่งค่ะวันนี้ด้วยความที่ Stone Magic World มีจุดเด่นแตกต่างที่ไม่เหมือนคนอื่นนะคะ สินค้าของเรานะคะเป็นสินค้าด้านความเชื่อเกี่ยวกับพลังงานหิน แต่ว่ามีพวกผลิตภัณฑ์ในเรื่องของความสวยความงามนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นแป้งน้ำหอมพลังงานหิน hand cream พลังงานหินลิปพลังงานหินล้วนแล้วแต่เป็นความเชื่อสากลทั่วโลกพลังงานหินไม่ใช่พลังงานลักยมที่มีแค่ในประเทศไทย แต่พลังงานหินเป็นพลังงานสากลที่ไม่ว่าคุณจะไปอเมริกาคุณก็เจอหินค่ะ คุณไปออสเตรเลียคุณก็เจอนะคะ โอปอคุณไปประเทศจีนก็มีอยู่ค่ะ ทุกประเทศล้วนแล้วแต่มีความเชื่อด้านหินมงคล แต่เราเป็นแบรนด์ไทยแบรนด์เดียวที่หยิบยกนะคะสรรพคุณนะคะ ความเจ๋งของหินมงคลมารวมอยู่ในผลิตภัณฑ์อันสุดยอดค่ะ และส่งคุณค่าเพื่อจะส่งต่อสินค้าไปทั่วโลกก็คือ Stone Magic World ผลตอบรับนะคะ ต่างชาติชอบมาก เพราะว่ามันเป็นความเชื่อสากลทั่วโลก มันไม่ใช่เป็นความเชื่อแค่ในประเทศเรา เมื่อเรานะคะได้ส่งออกไปต่างประเทศนะคะ คนต่างชาติให้ความสนใจมาร่วมลงทุนกับเรานะ เป็นหุ้นส่วนกับเราหลายประเทศมากๆเลยนะคะ ผลตอบรับดีเกินคาดค่ะ
ค่ะถ้างั้นสุดท้ายต้องให้อาจารย์นะคะช่วยฝากถึงช่องทางการติดต่อเบอร์โทรศัพท์หรือว่าเว็บไซต์ตรงไหนบ้างคะ
ค่ะก็นะคะติดตามเรานะคะติดตามความรู้ดีๆไปที่เพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นะคะเพื่อไปเรียนก่อนไปเรียนเปลี่ยนวิธีคิดก่อนครูสอนคลิปฟรีมากกว่าพันพันคลิปนะคะหรือจะไปดูนะคะข้อมูลสินค้าอยากจะรู้สินค้าเป็นอะไรนะคะไปดูที่หน้าเพจนะคะ Stone Magic World นะคะแบรนด์นี้สร้างเศรษฐีหน้าใหม่เพียบเลยนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะก็ไปศึกษาข้อมูลกันก่อนอย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่ายๆเราอะนะคะต้องลองพิสูจน์ด้วยการลงมือทำนะคะหลายครั้งหลายหนก็เพราะเขาพูดอย่างเงี้ยแล้วมันดีอย่าเชื่อนะคะพระพุทธองค์ก็สอนว่าอย่าเชื่อนะคะกาลามสูตรดังนั้นเนี่ยเราต้องพิสูจน์ด้วยการลงมือทำว่าสิ่งที่ครูสอนสิ่งที่ครูบอกนั้นนะคะเราพูดจริงหรือไม่คุณนั่นแหละคือคนที่พิสูจน์ค่ะ